ต่อความยาวขากางเกงยีน เส้น เลาะด้ายเดิมออก แล้วตัดสูงเหนือเส้นเดิมขึ้นมาประมาณ1เส้น กลับขาออกมาทางด้านผิด วันนี้ตัดแบบนี้ เรามาเย็บกันด้วยการหัน ตะเข็บไปด้านเดียวกัน วางให้ตรง เย็บสูงกว่าเส้นเดิมนิดนึง เย็บต่อเสร็จแล้วเรามาเย็บ คิ้วนะคะ การเย็บคิ้วด้านบนเราจะเย็บไปบนเส้นเดิม ที่เราเลาะออก